ด่วน อัปเดตล่าสุด พื้นที่เสี่ยง รับฝนตกหนักถึงหนักมาก ระวังแนวปะทะอากาศ ปลายฝนต้นหนาว แปรปรวน สวัสดีค่ะ วันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคม 2566 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ค่ำคืนที่ผ่านมายังคงมีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ในบางพื้นที่ที่มีฝนตกหนัก โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีมวลน้ำสะสม พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าว แทบจะไม่ได้หลับเลยทีเดียว เนื่องจากเฝ้าระวังมวลน้ำที่อาจเข้าท่วมบ้านเรือน ในขณะที่พื้นที่ดอน หรือพื้นที่ที่สูงกว่าพื้นที่อื่นๆ แทบจะไม่เคยเจอกับน้ำท่วม ก็สามารถนอนหลับได้เต็มตากับสภาพอากาศที่เย็นสบาย และในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา พื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มีสภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดมินบ้างนะคะ เมื่อกลับมาดูโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าในวันนี้ ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในทุกภาค เนื่องจากร่องมรสุมกำลังปานกลาง ยังคงพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย นอกจากนี้ในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะบริเวณยอดดอยและยอดภู เริ่มได้สัมผัสกับลมหนาวกันบ้างแล้ว เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่แผ่อิทธิพลมาถึงบริเวณประเทศไทยตอนบน เมื่อมวลอากาศเย็นแผ่เข้ามา อาจส่งผลทำให้เกิดแนวปะทะของอากาศเย็นช้อนร้อนชื้น ส่งผลทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางแห่ง เมื่อพื้นที่ใดเกิดฝนฟ้าคะนองขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น จากหลายปัจจัยดังกล่าว จึงส่งผลทำให้ลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้ บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายนครพนมมุกดาหารสกลนครอุดรธานีขอนแก่นกาฬสินธุ์ชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาหนองบัวลำพูและอำนาจเจริญอุณหภูมิสูงสุด 32 องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตอุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บางพื้นที่ที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้นโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาไกลทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มพื้นที่ริมแม่น้ำลำคลองพื้นที่ชุมชนเมืองและพื้นที่น้ำท่วมเป็นประจำพ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ในส่วนของพายุไต้ฝุ่นโคอินุบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 21.2 องศาเหนือ ลองจิจูด 115.6 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ 157 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าพายุนี้หมุนวนอยู่ใกล้กับตอนใต้ของบริเวณประเทศจีนแทบจะไม่เคลื่อนตัว หลังจากนั้นคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีนในช่วงวันที่ 9 ตุลาคม 2566 หลังจากนั้นจะค่อยๆเคลื่อนตัวเล็กน้อยและอ่อนกำลังลงพร้อมทั้งสลายตัวใกล้กับบริเวณเกาะไหหลำพายุโคอินุจึงไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราโดยตรงแต่จะส่งผลทางอ้อมดึงดูดทำให้ลมมรสุมมีกำลังแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องประกอบกับร่องมรสุมก็ยังคงพาดผ่านในบริเวณตอนบนของประเทศจึงยังคงส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง หลังจากนั้นให้ทุกท่านเฝ้าจับตากับหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีสัญญาณการก่อตัวขึ้นใหม่ในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุและเคลื่อนตัวผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ 12-15 ตุลาคม 2566 แต่เนื่องจากในช่วงดังกล่าวตามโมเดลจะเห็นได้ว่า มวลอากาศเย็นยังคงแผ่อิทธิพลเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนแล้ว มวลอากาศเย็นจึงทำตัวเปรียบเสมือนกำแพงขวางกั้นไม่ให้พายุนั้นเคลื่อนตัวผ่านเข้ามาถึงบริเวณประเทศไทยเราเบื้องต้นตามโมเดลให้เอาไว้ว่าพายุดังกล่าวจะหมุนวนกลับไปหาบริเวณประเทศฟิลิปปินส์อีกครั้ง แต่อย่างไรก็ดีตามที่แอดมินได้เคยแจ้งเอาไว้แล้วว่าการคาดหมายลักษณะอากาศจากโมเดลในระยะไกลอาจมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากอาจมีปัจจัยอื่นใดใหม่ๆเข้ามาเสริมหรือในช่วงดังกล่าวมวลอากาศเย็นอาจอ่อนกำลังลงจะส่งผลทำให้พายุเคลื่อนตัวผ่านถึงบริเวณประเทศไทยได้ซึ่งเราต้องเฝ้าติดตามลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องเป็นระยะระยะนะคะหากพบสัญญาณการเปลี่ยนแปลงหรือเข้าส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบทันทีค่ะหลังจากนั้นในช่วงวันที่ 9 ถึง 16 ตุลาคม 2566 เมื่อพายุค่อยๆอ่อนกำลังลงประกอบกับมวลอากาศเย็นหรือบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนที่เริ่มแผ่อิทธิพลลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ จึงดันทำให้ร่องมรสุมเลื่อนลงไปพาดผ่านในบริเวณภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนอกจากนี้ทิศทางของลมที่เริ่มเปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือปกคลุมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจึงส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวจะเริ่มมีอากาศเย็นในตอนเช้า และฝนจะค่อยๆกระจายตัวลดน้อยลงเรื่อยๆส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งอย่างต่อเนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านในบริเวณดังกล่าวและอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดเติมความชื้นเข้าอย่างต่อเนื่องโดยทางกรมอุตุนิยมวิทยายังแจ้งเตือนและให้เฝ้าระวังเนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่แผ่อิทธิพลเข้ามาจะช้อนปะทะกับความร้อนชื้นที่ปกคลุมอยู่ในบริเวณประเทศไทยก่อนหน้า จะส่งผลทำให้บางพื้นที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดอันตรายต่อทั้งชีวิตและทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องได้จึงให้ทุกท่านเตรียมตัวเฝ้าระวังในจุดนี้เอาไว้ด้วย โดยหลายปัจจัยดังกล่าวจะส่งผลตลอดช่วงตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 16 ตุลาคม 2566 โดยคาดว่าในช่วงดังกล่าวบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-30 ของพื้นที่ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-80 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-80 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70-80 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรพ่อแม่พี่น้องชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงดังกล่าวยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้นติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ